กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนครับผมอยู่เซ่ครับเบิ่งน้ำขึ้น ปกติพุ่นเนาะหมองเฮาเล่นตัวน่ะมันสิเห็นตัวสูงเติบ แต่ว่านี่ก็ เห็นนิดเดียวนะครับผม นี่คือท่าที่เฮามาเล่นประจำเนาะท่าเซ มื้อนี้ผมก็สิพามาทดลองนะครับ เสื้อชูชีพครับผมที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ ขั้นตอนและก็วิธีการเฮ็ดของผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม
โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ผมก็จะนำโฟมมานะครับ โฟม ได้มาจาก กล่องเครื่องซักผ้านะครับผมที่ใส่เครื่องซักผ้ามานะครับ ก็นำมาตัดให้มันเป็นรูปร่างแผ่นหน้าแผ่นหลังแล้วก็แผ่นข้างนะครับผมนี่ก็เริ่มขึ้นรูปร่างแล้วนะครับเอา มาใส่ ไอ้นี่นะครับใส่เสื้อนะครับ เย็บใส่กับเสื้อนะครับผมก็จะนี่คือ แผ่นหลังนะครับด้านหลังนะครับผมสีเทานะครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นสีเขียวนะครับนี่ฝั่งซ้ายคือใส่แล้วนะครับฝั่งขวาคือยังไม่ใส่นะครับผมก็ยังเป็นโฟมอยู่นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นี่คือเย็บด้านข้างใส่แล้วนะครับผม ด้านข้างนี้รู้สึกว่าจะเป็น ด้านขวานะครับ นี่ด้านข้างก็คือด้านขวานะครับเย็บใส่ นี่พอเอามาติดกันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ก็ประมาณนี้ด้านขวานะครับนี่คือมองจากด้านหลัง นี่คือเริ่มทำด้านซ้ายนะครับผม การทำก็ง่ายๆเย็บๆไปอย่างนั้นแหละครับผมนี่ก็ ใส่ทั้งสองข้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือแค่ข้างบนนะครับผม โอเคตัวนี้ก็ใส่ข้างบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ สายรัดรอบเอวรอบอกนะครับผมแล้วก็รัดด้านล่างนะครับโอเค ยังไงก็ไปชม การทดลองกันเลยครับ
โอเคครับหลังจากเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดแล้วนะครับผมก็สิมาทดลองให้เบิ่งกันเลยว่ามันสิลอยได้บ่นะครับ ข้างในนี่ก็เป็นโฟมเนาะ สายนี่ก็ สาย เป็นสายอิหยังวะสายของข้องัวคือครับ อันนี้ก็ผ้าธรรมดาอันนี้ก็สายออกมาจากกระเป๋า <laughs> นะครับผม ขออนุญาตใส่เนาะครับเนาะ นะครับผมก็สิประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม มันโอเคบ่ครับ ส่วนนั้นเหลืองๆนี่อยู่ดากนี่ครับก็สิ หัดขึ้นมานี่นะครับผม เอาใส่จั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่เนาะก็สิประมาณนี้ มัดใส่เลยครับ นี่ครับ โอเคครับผมเฮาบ่มีเวลาแล้วฝนรินแล้ว มาเบิ่งกันครับว่ามันสิลอยบ่ นำลงมาครับนำลงมา เขียน ฝนสิตกแล้วครับเฮาบ่มีเวลาแล้ว ฟ้าวเฮ็ดคลิป เอ้ย พี่น้องครับ อยากจะบอกว่าลอยอยู่เด้อครับ แต่ว่ามัน นี่แหละครับ มันก็สิลอยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้เฮาย่าน อันฮัดอยู่ดากเฮาย่าน โอ้ อันนี้เดี๋ยวเด้อครับ นี่คือขาผมบ่ถึงดินนะครับ ตอนนี้ อึ๊บ โอ้นี่นะครับผม คือต้องไปเฮ็ดสายรัดดีๆครับโอ้ คือใช้ได้โอเคเลยนะครับโอ้บักหอยบาดตีนว่ะ เดี๋ยวนะครับผม มันดึง อันนี้มันดึงครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว อันนี้มันดึงหลุดออกจากนี่ครับ มัน ลงมาไต่ ต้องจับนี่ไว้ครับหรือว่าก็ไปเฮ็ดใหม่ที่ก่อน นี่ล่ะ ต้องจับนี่ไว้ครับ สิได้ไปเฮ็ดใหม่ล่ะครับ แต่ว่าใช้ได้จริงนะครับ ผมลอยเพราะว่านี่เป็นโฟม รูปทรงก็โอเคเลยครับ ไปต่อ โอ้ลอยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอลอยไป เบิ่ง โอ้นี่นะครับผมขาบ่ถึงนะครับ โอ้ลอยได้ครับพี่น้อง โอ้ยอยากขี่เสื้อครับผม <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเคครับก็ ทดลองให้เบิ่งซ้ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวฝนสิตกล่ะ นี่เพิ่นทำทาบ่วะ มันสิล่มๆว่างั้นลงเม็ดแล้วเด้ครับพี่น้อง โอ้ยครับทำเบิดอ่ะ นายดิ เอาครับพี่น้องประมาณนี้ พอใส่ได้อยู่นะครับผม งบประมาณกะ มีงบประมาณบ่ก็เสื้อเฮ็ดงานจังซี่แหละครับเสื้อดำไร่ดำนา มาตัด แล้วก็สายนี่เป็นสายของกระเป๋าเนาะ ก็มีแต่เสื้อห่างๆนี่แหละครับเฮ็ด จะสิประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนำเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ